เคล็ดลับการเฮ็ดเมนูข้าวคลุกมันกุ้ง พี่น้องอยากได้สูตรและเคล็ดลับไปเฮ็ดกินกันบ่ครับ บอกเลยว่าสูตรและเคล็ดลับนี้เฮ็ดตามง่ายๆได้ที่บ้าน ถ้าอยากรู้สูตรและเคล็ดลับตามมาเบิ่งได้เลยเด้อครับ มื้อนี้กะปอมสิพาไปเบิ่ง สวัสดีครับ ผม chefkapom ครับพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมาเฮ็ดเมนูข้าวคลุกมันกุ้งกันครับ พี่น้องสามารถใช้กุ้งได้ทุกชนิดเลยเด้อครับ บ่ว่าจะเป็นกุ้งก้ามกราม กุ้งขาว หรือว่ากุ้งแม่น้ำ หรือถ้าพี่น้องบ่อยากใช้กุ้ง พี่น้องสามารถใช้มันกุ้งเสวยแบบสำเร็จรูปที่อยู่ในกระปุกก็ได้ เพราะแบบนั้นเขาจะเคี่ยวมันกุ้งมาเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง แต่สำหรับกะปอมมื้อนี้เนี่ยครับ พาพี่น้องมาเฮ็ดเมนูข้าวคลุกมันกุ้งโดยใช้กุ้งอันก้ามกรามครับ กะปอมก็จะปอกเปลือกออก ส่วนตัวที่หัวเขาเนี่ยครับพี่น้อง กะปอมก็จะเอาขี้เขาออกครับ หรือว่าตรงที่เป็นส่วนกระเพาะอาหารเนี่ยแหละครับ เราก็จะแยกตัวที่เป็นเนื้อเนี่ยครับออก บ่ได้เอาไปรวมกับส่วนที่เป็นหัวครับพี่น้อง เฮ็ดไปเรื่อยๆเลยเด้อครับจนเสร็จเรียบร้อย หลังจากเตรียมวัตถุดิบเรียบร้อยแล้วมาครับพี่น้อง เดี๋ยวกะปอมสิพาพี่น้องไปเข้าครัวกันครับ โดยขั้นตอนแรกนะครับพี่น้อง กะปอมนะครับจะตั้งหม้อขึ้นก่อนครับ แล้วกะปอมนะครับก็จะเอาข่าเนี่ยครับมาหั่นเป็นแว่นแบบนี้ แล้วเอาตะไคร้มาทุบครับ เตรียมของคล้ายๆเครื่องต้มยำเลยเด้อครับพี่น้อง แล้วก็จะมีใบมะกรูด มีหอมแดง แล้วก็จะมีพริกกระเทียมครับ เอาทุกอย่างลงไปผัดในหม้อเลยเด้อครับ แค่เติมน้ำมันไปนิดนึงครับพี่น้อง หลังจากผัดไปได้สักพักหนึ่งจะมีกลิ่นหอมให้เฮาเอาหัวกุ้งนี่แหละครับใส่ลงไป หลังจากนั้นครับพี่น้องกะปอมจะเอาน้ำพริกเผาใส่ลงไปประมาณ2ช้อนโต๊ะ ถ้าพี่น้องมีมันกุ้งเสวยแบบนี้ใส่ลงไปปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บ1ช้อนโต๊ะ น้ำปลา2ช้อนโต๊ะ เกลือครึ่งช้อนโต๊ะ คนให้เข้ากันแบบนี้เลยครับพี่น้อง รสชาติเขาก็จะคล้ายๆต้มยำเลยครับ หลังจากผัดทุกอย่างให้เข้ากันเรียบร้อยแล้วกะปอมจะเติมน้ำไปเล็กน้อยแล้วก็ต้มจนเขาเปื่อยใส่กันเลยครับ ใช้ระยะเวลาต้มอยู่ประมาณ 10-15 นาทีครับพี่น้อง โดยใช้ไฟกลางครับ ส่วนกุ้งเนี่ยครับพี่น้องสามารถเอาไปลวก เอาไปนึ่ง เอาไปทอดแล้วแต่สะดวกเลยเด้อครับ แต่สำหรับกะปอมเนี่ยครับมื้อนี้เอาไปนึ่งสมุนไพรครับแบบนี้เลยครับพี่น้อง มันก็จะง่ายนิดนึงครับ หลังจากนั้นกะปอมจะเอาเครื่องปั่นเนี่ยแหละครับพี่น้องลงไปปั่นให้ละเอียดเลยเด้อครับ ถ้าบ่มีเครื่องปั่นเอาครกตำก็ได้เด้อครับ แบบเอาน้ำออกแล้วค่อยๆตำครับพี่น้อง หลังจากนั้นนะครับพี่น้องเฮาก็จะเอาไปกรองให้ละเอียดครับ ถ้าพี่น้องบางคนต้องการความละเอียดสูงๆเนี่ยครับสามารถเอาผ้าขาวบางกรองได้เลยครับ แต่สำหรับผมเนี่ยครับก็อยากได้กากบางส่วนที่ให้มันลอดไปอยู่ครับพี่น้อง กะปอมก็เลยเอาตะแกรงที่มันห่างจักหน่อยครับ นี่แหละครับหลังจากกรองเรียบร้อยแล้วก็จะได้น้ำแบบนี้เลยครับพี่น้อง อันนี้จะเป็นน้ำมันกุ้งที่เป็นต้มยำครับ หลังจากนั้นครับพี่น้องเอาน้ำที่เฮากรองเนี่ยแหละครับใส่ลงไปในหม้อครับ แล้วก็เติมไข่ลงไปครับพี่น้อง น้องสามารถใส่ไข่ไก่ได้ตั้งแต่4-6 ฟองได้เลยเด้อครับ เอาที่สะดวกว่ามักไผมักมันครับพี่น้อง แต่มื้อนี้กะปอมอยากได้เนื้อหลายๆครับ กะปอมเลยใส่ไป8ฟองเลยครับพี่น้อง จริงๆมันควรใส่แค่6หรือ5ครับพี่น้อง แนะนำว่าใส่ไฟอ่อนๆอ่อนๆเลยเด้อครับพี่น้อง แล้วก็คนให้เข้ากันแบบนี้เลยครับ หลังจากคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเรียบร้อยแล้วก็จะได้มันกุ้งพร้อมเอาไปคลุกเคล้าแล้วครับพี่น้อง ในระหว่างนั้นนี่ครับกุ้งที่กะปอมนึ่งไว้ก็สุกเรียบร้อยแล้วครับ และเมนูนี้ก็พร้อมจัดเสิร์ฟให้ตากับยายได้ซิมกันแล้วครับ สำหรับพี่น้องท่านใดที่ต้องการแบบเนื้อเนียนละเอียดสามารถเอาไปปั่นอีกรอบนึงให้มันเป็นครีมเป็นซอสได้เลยเด้อครับ แต่ถ้าพี่น้องผู้ใดมัก texture แบบมีไข่จักหน่อยแบบนี้เนี่ยครับพี่น้องสามารถเสิร์ฟแบบนี้ได้เลยครับ นี่ล่ะครับ ยายก็พายก่องข้าวมาพร้อมถ้าซิมเมนูนี้ล่ะครับพี่น้อง เบิ่งแล้วน่ากินบ่ครับ ลองคอมเมนต์บอกกะปอมแหน่ครับ นอกจากกุ้งเนี่ยครับ สามารถใส่ปูทะเลหรือว่าปูม้า หรือแม้แต่ปูนาก็ใส่ได้คือกันเด้อครับ ในการเฮ็ดสูตรนี้ และเมนูนี้ก็พร้อมจัดเสิร์ฟให้ตากับยายได้ชิมแล้วครับ พี่น้องว่าน่ากินบ่ครับ ปุ้ย นี่แหละครับ ยายกินครั้งแรกเด้อครับ เมนูนี้ พุ้นล่ะครับ เพิ่นก็บอกว่าแซ่บเด้อครับ ก็ยกโป้คือเก่าล่ะครับพี่น้อง บอกเลยครับว่าเมนูนี้เฮ็ดตามได้ง่ายๆ หรือพี่น้องสงสัยก็สอบถามกะปอมมาได้ สำหรับพี่น้องที่สงสัยขั้นตอนใดเม้นสอบถามกะปอมไว้ สำหรับเมนูมื้อนี้ก็แซ่บยู้ฟ้า ย้านเทวดาเพิ่นลงมากินนำ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ และสวัสดีครับ
มื้อนี้แซ่บบ่
แซ่บ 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 แซ่บอีหลีเลย
แซ่บ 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 อันมันกุ้งแซ่บบ่
แซ่บ
หอมบ่
หอม
หอม แซ่บบ่
แซ่บ กินง่ายจ้ะ บ่ลวกปาก